แน่นอนนะคะว่าการล้างมือด้วยน้ําและ สบ,บู่เนี่ยก็เป็นวิธีที่ช่วยลดเชื้อไวรัสกรณีที่เราเอามือไปสัมผัสกับพื้นผิวที่มีไวรัสอยู่นะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกเราก็สามารถเลือกล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลได้ทีนี้เวลาเราไปดูในท้องตลาดนะคะเราอาจจะเห็นฉลากตามแอลกอฮอล์เนี่ยระบุว่ามี90%บ้าง95%บ้างนะคะตรงนี้อยากจะให้รู้ไว้นะคะว่ามันคือเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์หรือความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแอลกอฮอล์เจลนั่นเองล่ะคะ่ะดังนั้นถ้าเราจะเลือกแอลกอฮอล์เจลนะคะให้สามารถฆ่าเชื้ เราก็ควรจะเลือกที่มีความเข้มข้นอยู่ที่70-75%วอลลุ่ม by วอ l u m e ซึ่งถ้ามันต่ํากว่า70%เนี่ยแน่นอนว่าประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อเนี่ยทำไม่ได้นะคะหรือถ้ามากกว่า75%นะคะแอกอฮอลมันจะระเหยเร็วนะคะสุดท้ายมันก็จะทําให้ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อเนี่ยลดลงนะคะทีนี้บางคนนะคะไปซื้อตามท้องตลาดอาจจะเห็นว่าฉลากไม่ได้ระบุเลยนะคะว่ามีเปอร์เซ็นต์แอกอฮอลเท่าไหร่ดังนั้นเราก็ควรจะเลือกจากแหล่งผลิตหรือว่าโรงงานหรือบริษัทที่เรามั่นใจได้นะคะว่าเขามีมาตรฐานจริงๆนะคะก็ทําให้เรามั่นใจว่ามันสามารถฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็มีเปอร์เซ็นต แอลกอฮอล์ตามที่กําหนดนะคะทีนี้นะคะเวลาล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะเราก็ต้องมั่นใจนะคะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยสัมผัสกับทุกพื้นผิวของมือไม่ว่าจะเป็นหน้ามือนะคะหลังมือง่ามนิ้วหรือว่าบริเวณปลายนิ้วทั้งหมดนะคะโดยต้องระวังนะคะอย่าให้ไปสัมผัสกับวัตถุไวไฟนะคะอย่างเช่นเตาแก๊สหรือว่าอย่าไปล้างมือใกล้กับบริเวณเตาแก๊สเ,เ,เพราะว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นวัตถุที่ติดไฟได้ง่ายอาจจะทําให้เราเกิดการปาดเจ็บได้นั่นเอง นะคะทั้งหมดทั้งมวลน,นะคะคือการดูแลจากภายนอกนะคะเราอย่าลืมนะคะดูแลตัวเองจากภายในด้วยด้วยการเสริมสร้างภูมิร่างกายของเราเนี่ยแห้แข็งแกร่งนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะการออกกําลังกายสม่ําเสมอแล้วก็การรับประทานสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะโดยเน้นพวกผักผลไม้หรือว่าพืชตระกูลเบอร์รี่นะคะที่มีสารต้านอานุมูลอิสระนะคะมีวิตามินแล้วก็เกลือแร่ที่ช่วยเพิ่ม ภูมิต้งนทานของร่างกายเรานั่นเองนะคะเราจะผ่านตรงนี้มันไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ